พนักงานอัยการครับ ประจำอัยการสูงสุดแต่ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นครศรีธรรมราชครับ นี่นะครับเป็นภาพที่บอกว่าถูกจับคาโต๊ะทำงานครับวันนี้เองครับ
โอ้โฮ
คนที่ลงเป็นลงมือจับเลยคือคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล เลขาธิการปปชนะครับพร้อมด้วยบิ๊กเต่าครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางและก็พลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้บังคับการปปป แล้วก็เลขาธิการคณะกรรมการปปทคุณภูมิวิสารเกษมสุขครับ นำกำลังไปบุกจับอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด อักษรย่อชอช้างครับอายุ ห้าสิบสาม ปี ปฏิบัติราชการในหน้าที่ผู้กลั่นกรองภายในห้องทำงานสำนักงานอัยการจังหวัด สุดท้ายถูกนำตัวส่งโรงพักภูธรนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อดำเนินคดีต่อไป แต่ถูกจับที่ขาโต๊ะทำงานเมื่อสักครู่นี้พร้อมเงินสดของกลางนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ ทางนี้อัยการคนนี้นะครับตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาคดีทุจริตและก็ประพฤติมิชอบกลางข้อหาก็คือว่าเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินนะครับหรือประโยชน์อันมิชอบอันนี้เป็นข้อมูลนะครับแล้วก็ภาษากฎหมายเยอะครับสุดท้ายอัยการคนนี้ต้องเดินขึ้นโรงพักหลังจากที่ปฏิเสธนะครับที่โต๊ะทำงานแล้วก็บอกว่าไม่ใช่เรียกรับผลประโยชน์ไม่อะไรทั้งสิ้นแม้กระทั่งขึ้นโรงพักนะครับก็ยังปฏิเสธทุกอย่าง แล้วกระบวนการต่อไปก็ต้องต่อสู้นะครับหักล้างด้วยเหตุด้วยผลแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรครับนี่นะมีผู้เสียหายรายหนึ่งครับ ซึ่งเป็นคนที่บอกว่าถูกตกเป็นคดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเรียกรับผลประโยชน์นะครับจากพ่อค้าคนหนึ่งนะครับที่ตกเป็นคดีนั่นก็คือว่าให้ช่วยเคลียร์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินนะครับ จะต้องมีการจ่ายเงินค่าดำเนินการเรียกรับทรัพย์สินคราวนี้นะก็คือว่า สองแสน บาทครับพอ สองแสน บาทก็คือจ่ายไปก่อนครับนี่นะ ห้าหมื่น บาทแล้วคนนั้นนี่นะแล้วก็มีการนัดหมายตกลงจะจ่ายกันให้ครบสองแสนบาทนะครับก็คือมาวันนี้เลยเจ้าหน้าที่เขาก็เอาเงินไปนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับไปจับเลยเนี่ยนะเพราะว่าอะไรครับคนที่ร้องมานะครับเขาบอกว่าเขาก็ทนไม่ได้เหมือนกันคุณเดชาเพราะว่าเขาถูกดำเนินคดีในข้อหา
ค่ะ
ลักทรัพย์โฉนดที่ดินแต่อัยการคนที่บอกว่าถูกจับวันนี้บอกว่าเคลียร์ได้เคลียร์ทุกฝ่ายได้ไว้อย่างนั้นนะแต่ต้องจ่ายนะครับก็คือว่า สองแสน เพราะฉะนั้นนะครับคนที่บอกว่าจ่ายไปก่อน หนึ่งหมื่น แล้วก็มาเอาข้อมูลนะครับบอกเจ้าหน้าที่สุดท้ายเจ้าหน้าที่เขาก็เอาเงินไปเลยครับนี่นะไปล่อซื้อคาโต๊ะก็จับได้แบบคาหนังคาเขา เรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับก็มีตลอดนะคุณเรชานะ
ค่ะ
เราก็เสนอเมื่อวานคุณก็โบนอยู่นี่ครับข้าราชการกทมใช่ไหมครับเครื่องออกกำลังกายก็ทุจริตมีอยู่ทุกวันแต่คราวนี้นะครับที่บอกว่าถูกจับคาโต๊ะส่วนใหญ่เราจะเห็นคนทำงานในพื้นที่ใช่ไหมครับอบตอบจตรงนั้นตรงนี้แต่นี่เป็นกระบวนการยุติธรรมนะครับก็คือว่าท่านเปาทำเองคุณเลชานี่นะมันถือว่าโอ้โห
ใช่ มีที่ไหนบ้างเนี่ย อ๋อเจ้าหน้าที่เล็กๆโอ้โฮ อ้อ
เป็นเรื่องเศร้าสำหรับประเทศไทยมากครับ
ค่ะ แต่การบุกจับก็ถือว่าระบบกฎหมายก็ทำงานอยู่นะคะ
อืม อืมครับ
ก็ไปบุกจับเดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปค่ะ
อ่า
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่ายสามโมง